ซึ่งทางด้านของหลากหลายฝ่ายนะคะที่เขามีการร่วมมือกันเนี่ยอำเภอโป่งน้ำร้อนอำเภอสอยดาวของจังหวัดจันทบุรีก็เช่นเดียวกันนะคะร่วมกับภาคเอกชนค่ะเป็นผู้ใช้แรงงานต่างด้าวที่ใช้แรงงานในการเก็บลำไยในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชานะคะผนึกกำลังกันเพื่อระดมมาตรการร่วมป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ การประชุมดำเนินมาตรการร่วมป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นที่ห้องประชุมสำนักงานตลาดบ้านแหลมโดยมีนายพีรณัฐรัตนวรโอภาสที่ปรึกษาสมาคมชาวสวนลำไยจังหวัดจันทบุรีนายปกครองบุญชูกุศลบุญชูกุศลนะคะในอำเภอสอยดาว นายมงคลเลิศพรทิพย์รักษาการในอำเภอโป่งน้ำร้อนร่วมเป็นประธานในการประชุมค่ะร่วมกับกิจกรรมของการ ทางสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวนะคะนั่นก็คือกรรมการบริหารสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรีชาวสวนสมาคมชาวสวนลำไยจันทบุรีนะคะผู้ประกอบการลงลำไยในพื้นที่ทั้งอำเภอโป่งน้ำร้อนอำเภอสอยดาวและยังจะมีสาธารณสุขอำเภอโป่งน้ำร้อนและอำเภอสอยดาวด้วยค่ะรวมกันกำหนดมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ชายแดนอย่างเข้มงวดค่ะด้วยมาตรการการตรวจสุขภาพแรงงานที่มีอยู่ในพื้นที่ของสองอำเภอนะคะซึ่งเป็นผู้ประกอบการนำแรงงานทั้งหมดในพื้นที่มาตรวจสุขภาพโดยตรวจวันแรกค่ะวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพหนองตะคงเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการอยู่ทำงานในพื้นที่ทั้งสองอำเภอค่ะจะได้ร่วมกันคัดกรองแล้วก็ควบคุมแรงงานต่างด้าวพร้อมกันนี้นะคะก็ยังมีการเน้นย้ำมาตรการความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเรื่องการใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะรถขนส่งแรงงานไม่ให้ขับเร็วจนเกินไปค่ะรวมทั้งความสะอาดของการใช้พื้นที่สาธารณะต่างๆที่จะต้องสวมหน้ากากอนามัยกันทุกคนนะคะเดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์จากท่านดรรัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรีค่ะ
วันนี้ก็พูดคุยกันในเรื่องของเราคิดในเรื่องของโมเดล การตรวจสุขภาพการตรวจโควิดของแรงงานที่ใช้เก็บลำไยที่ทำกิจกรรมลำไยของอำเภอโป่งร้อนอำเภอสอยดาว ซึ่งเรามองว่า เป็นโมเดลแรกในประเทศไทยที่เราจะทำแล้วก็เราสามารถทำได้เราจะเริ่มวันที่ยี่สิบสามครับยี่สิบสามจะต้องให้ แรงงานที่ใช้ในอำเภอโป่งร้อนสอยดาวเนี่ยที่เป็นแรงงานสร้างเศรษฐกิจเนี่ยในการเก็บลำไยแล้วก็คัดลำไยของโรงลำไยแล้วก็คนเก็บเนี่ยเอามาตรวจสุขภาพทุกคนนะครับเราจะเริ่มวันที่ยี่สิบสามธันวาคมนี้